สวัสดีครับจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เราพอถึงขั้นตอนที่สามนะครับที่เราลงทะเบียนแอปทางรัฐเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทำการสร้างชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะครับซึ่งผมได้แนะนำไปแล้วนะครับหลังจากที่เราทำขั้นตอนที่สามผ่านไปแล้วนะครับเราจะต้องทำขั้นตอนต่อไปอย่างไรและนะครับต้องมีข้อมูลอะไรที่จะต้องลงเพิ่มเติมนะครับเพื่อความปลอดภัยของบัญชีของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแล้วนะครับเราก็จะไปที่แอปทางรัฐของเราเลยนี่นะครับมาที่แอปทางรัฐของเรานะครับกดเข้าไปครับปึ้งเข้าไปนะครับ อพอเข้ามาตรงนี้นะครับเขาให้เราใส่รหัสผ่านหรือสแกนด้วยลายนิ้วมือนะครับเดี๋ยวผมจะใส่รหัสผ่านกันแล้วกันนะครับ อพอใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับเขาก็ยังบอกว่าโครงการ เติมเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับผ่านออยู่ระหว่างนะครับเขาบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบสถานะนะครับดูนะครับกดไปตรงตรวจสอบสถานะดูนะครับกดเข้าไปครับ อพอมาถึงตรงนี้นะเขาบอกว่า ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเนี่ยนี่นะครับนะครับต้องการเขาบอกว่าต้องการหลักฐานเพื่อแสดงความปลอดภัยนะครับตรงนี้นะครับต้องการหลักฐานเพิ่มเติมนะครับก็คือให้เรา ยืนยันข้อมูลของเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ให้เราจิ้มเข้าไปตรงยืนยันข้อมูลของ เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปตรงนี้นะครับเบอร์โทรที่เราใช้ลงทะเบียนกับแอปทางรัฐเนี่ยนะครับกดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เรากดไปตรงบอกว่ารับรหัสผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หรือ โอ ที พี ตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ ตรงนี้ก็รอนะครับ โอ ที พี ส่งมานะครับ โอ ที พี ส่งมาแล้วนะครับศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้านะครับเราก็ใส่เข้าไปครับศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้านะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรานะครับตรวจสอบดูนะครับว่าเราใส่ โอ ที พี ได้ถูกต้องแล้วนะครับอ่าถ้าถูกต้องแล้วเราก็กดไปตรงคำว่าอ่ายืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราตรงนี้ได้เลยนะครับกดยืนยันครับ เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่ายืนยันเบอร์โทรศัพท์อ่าสำเร็จนะครับเราก็กดไปที่คำว่าตกลงตรงนี้ได้เลยนะครับก็คือยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเบอร์โทรของเรานี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเราก็กดไปตกลงครับ นี่นะครับพอขึ้นมาตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่าทะเบียนขอรับสิทธิดิจิตอลวอลเล็ตนะครับได้ดำเนินการนะครับอาอนุญาตให้เข้าถึงนะครับข้อมูลต่างๆของเรานะครับนี่เขาจะถามว่าเข้าข้อมูลต่างๆวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์อะไรนะครับเบอร์มือถือของเรานะครับอ่าก็ให้เรานะครับกดอนุญาตเข้าไปนะครับถ้าไม่อนุญาตเดี๋ยวจะใช้งานไม่ได้นะครับให้กดอนุญาตเข้าไปครับอ่า นี่นะครับก็ บอกว่ามาพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่สามนะครับอยู่ขั้นตอนที่สามแต่ข้อมูลของเราเนี่ยจะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือเขาก็ให้เรารอนะครับเขาบอกว่ากำลังดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์ของท่านนะครับว่าเราได้รับสิทธิ์หรือเปล่านะครับถ้าเราไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเขาจะแจ้งมาเป็นขั้นตอนที่สี่ว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับไม่ได้เพราะอะไรนะครับเขาก็จะแจ้งมานะครับแต่ถ้าใครได้รับสิทธิ์นะครับมันก็จะเข้าไปสู่ขั้นที่ห้าเลยนะครับ อพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นการสิ้นสุดขั้นตอนในการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นขั้นตอนที่จะต้องรอการตรวจสอบสิทธิ์ตามโครงการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเป็นบัญชีของเราว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับโดยทั้งนี้นะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะแจ้งผลการลงทะเบียนนะครับ โครงการเนี่ยเขาจะประกาศพร้อมกันนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นต้นไปนะครับเราก็รอฟังผลดูนะครับว่าเราจะผ่านเกณฑ์การรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่านะครับแล้วก็หากมีข้อสงสัยนะครับไปถึงขั้นตอนไหนแล้วเนี่ยมันไม่ไปต่อนะครับอ่านะครับและก็หากเรามีข้อสงสัยใดๆนะครับว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วมันไม่ผ่านยังไงนะครับเราก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นะครับหนึ่ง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 นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวคราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็ยังไงก็ขอให้ได้ผ่านนะครับได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ